สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสี่สี่สอง ต้วนหลิงเทียนที่เดินตามบรรพจารย์ไท่อีจากมาได้ไม่ทันไรย่อมได้ยินเสียงซุบซิบนินทาด้านหลังชัดถนัดหู แต่เขาไม่สนใจแม้แต่น้อย เขาเชื่อว่าเพลิงเทพโกลาหลต้องไม่โกหกเขาและไม่จำเป็นต้องโกหกเขา และหากเจ้าเอากล่องนี้มาได้ล่ะก็ เจ้าก็เหมือนได้รับยันช่วยชีวิตสามแผ่นไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ต้องเอามันมาให้จงได้ นี่คือคำที่เพลิงเทพโกลาหลบอกเขา จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาตอนนี้เพลิงเทพโกลาหลย่อมทราบดีว่ามียอดฝีมือเหนือกว่าเขาอยู่ทุกแห่งหนเดินไปไหนก็เจอขุนนางอมตะ แต่ทว่ากระทั่งในสถานการณ์แบบนี้เพลิงเทพโกลาหลกลับบอกว่าหากเขาได้กล่องนั่นมาเขาก็เหมือนมียันช่วยชีวิตติดตัวถึงสามแผ่น เรื่องนี้เผยให้รู้ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ภายในกล่องใบนี้มันย่อมมีความสามารถช่วยชีวิตเขาให้รอดพ้นเงื้อมือขุนนางอมตะทั้งหลายได้ถึงสามครั้งหรือไม่ก็ทำให้เขาไม่ต้องเกรงกลัวขุนนางอมตะทั้งหลายอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นเพลิงเทพโกลาหลยังบอกอีกด้วยว่ากล่องใบนี้มีแต่จอมราชันอมตะขึ้นไปที่จะเปิดมันได้ จึงกล่าวได้ว่าของในกล่องใบนี้ เพลอๆอาจจะเป็นภัยต่อตัวตนขอบเขตราชาอมตะได้ด้วยซ้ำพอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาสายตาที่ใช้มองกล่องของต้วนหลิงเทียนก็เริ่มทอแสงสว่างจ้าอยากจะรู้นักว่าที่แท้ในกล่องใบนี้มันเก็บอะไรไว้กันแน่ หลังจากมองจ้องกล่องในมือต่ออีกสักพักเขาก็เก็บมันเข้าแหวนไป ผู้อาวุโสเหอซาน ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนพลันได้ยินเสียงหนึ่งที่คล้ายจะเคยได้ยินจากไหนมาก่อนทำให้เขาหันกลับมาสนใจรอบๆตัวอีกครั้งทันที หลังรู้สึกตัวเขาก็พบว่าเขาเดินตามบรรพจารย์ไทอีจนมารวมตัวกับคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว หัวหน้าอีกกลุ่มเป็นชายวันกลางคนร่างสูงกำยำใบหน้าและดูมอซอเพราะหนวดเคราเป็นตอหรอมแหลมผมเผ้ากระเซิงคล้ายเกิดมาไม่เคยจัดทรงอย่างไรก็ตามชุดคลุมของมันสะอาดสะอ้านราวกับเป็นของใหม่เพิ่งตัดเสร็จจาก นับว่าเป็นคนที่ดูขัดแย้งในตัวเองยิ่งหน้าตาดูมอซอไม่ได้รับการดูแลทว่าใส่ชุดสะอาดสะอ้านเรียบร้อยอย่างไรก็ตามหว่างคิ้วของมันกลับเผยให้เห็นถึงสง่าราศีไม่ธรรมดา ทั้งสง่าราศีเช่นนี้ไม่อาจเพาะสร้างได้ในเวลาชั่วข้ามคืนจะมีก็แต่ในคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงส่งมาเป็นเวลานานเท่านั้น ผู้ที่กล่าวทักบรรพจารย์ไทอีก็เป็นมันนั่นเอง ประมุขนิกายอมตะหลงวูใช้คงอวี มองปราดเดียวต้วนหลิงเทียนก็จดจำได้ทันทีว่าคนเบื้องหน้าก็คือประมุขนิกายอมตะหลงวูใช้คงอวีที่เขาพบเจอตอนไปเข้าโลกใบเล็กที่ราชาอมตะเหลือไว้ กล่าวไปนี่นับเป็นครั้งที่สามที่เขาได้เห็นใช้คงอวี ครั้งแรกก็ก่อนจะเข้าสู่โลกใบเล็กนั่น ครั้งที่สองหลังออกจากโลกใบเล็ก ครั้งนี้เลยเป็นครั้งที่สาม แล้ว ประมุขไฉไม่พบกันเสียนาน เมื่อพบหน้าไฉคงอวิบรรพจารย์ไทอีก็ทักทายอีกฝ่ายอย่างยิ้มแย้มข้าหลงคิดว่าเมื่อสหายเก่าอย่างเถิงอวินซานเลือกจะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนแล้ว งานสมัชชาเต๋าโอสถครั้งนี้ของนิกายยอมตะหวูหลงท่านจะเป็นมันนำมาเสียอีก ไม่คิดเลยว่าท่านยังคงเป็นผู้นำคณะเดินทางอยู่ดี เถิงอวินซานนั้นเป็นขุนนางอมตะแปดชะตาเพียงหนึ่งเดียวของนิกายอมตะหลงวูสมญานามอรหันทอง นอกจากนี้มันยังเป็นบิดาของผู้อาวุโสฝ่ายในนิกายอมตะหลงวูนามเถิงชิ่งที่เคยมีเรื่องมีราวกับต้วนหลิงเทียนในอดีตจนสุดท้ายก็ถูกเถียดให้เหอที่ในปัจจุบันเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายยอมตะไทอีฆ่าตายไป ในตอนแรกนั้น เพราะการตายของเถิงชิ่งเถิงอวินซานจึงเลือกจะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนอีกครั้งไม่คิดซ่อนตัวเหมือนเดิม กระทั่งเถิงอวินซานผู้นี้ยังเดินทางมาเยือนนิกายยอมตะไทอีด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนเองก็เคยเห็นอีกฝ่ายทั้งสัมผัสได้ถึงความเป็นศัตรูอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่รู้ว่าเพราะอะไรอีกฝ่ายถึงได้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขา ท่านบรรพบุรุษเพิ่งปิดด่านบ่มเพาะไป จึงเป็นข้าที่มาแทน แต่ข้าเองก็มิคิดเลยว่าครั้งนี้จักเป็นท่านผู้อาวุโสเหอซานพาคนของนิกายยอมตะไทอีมาด้วยตัวเองได้หลงคิดว่าเป็นประมุขไปเสียอีก ใช้คงอวิยิ้มตอบบรรพจารย์ไทอีจากนั้นพอเห็นบรรพจารย์ไทอีพยักหน้ารับคำมันก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนทันที ปรมาจารย์โอสถต้วนพวกเราพบกันอีกแล้วท่านสบายดีหรือไม่ ใช้คงอวิยิ้มทักทายต้วนหลิงเทียนน้ำเสียงยามกล่าวยังฟังดูราวกับกล่าวกับสหายที่คุ้นเคยสนิทสนมหากคนไม่รู้มาได้ยินอาจเข้าใจว่ามันเป็นเพื่อนซีต้วนหลิงเทียนก็ได้ ก็ดีอยู่ประมุขใช้แล้วท่านเล่า ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าให้ใช้คงอวิพลางกล่าวทัก ฮ่าฮ่าข้าย่อมสบายดี จะว่าไปก่อนหน้านี้ข้าก็สงสัยอยู่แล้วเชียวว่าไฉนปรมาจารย์โอสถท่านอื่นของนิกายอมตะไทอีถึงยอมให้ท่านเป็นหัวหน้าปรมาจารย์โอสถของนิกายอมตะไทอีได้พอมาวันนี้ข้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว ใช้คงอวิถอนหายใจออกมาเบาๆที่แท้ปรมาจารย์โอสถต้วนเป็นถึงปรมาจารย์หลอมโอสถตะระดับสูงที่สามารถหลอมโอสถหลัวเทียนได้นี่เอง นอกจากนี้ปรมาจารย์โอสถต้วนท่าน ยังมีอายุมิถึงร้อยปีอีก หลังถอนหายใจไฉคงอวีก็กล่าวออกมาด้วยความอิจฉาข้าละอิจฉานิก้ายอมตะไทอียิ่งถึงกับมีปรมาโจสทายอดเยี่ยมเช่นท่าน ประมุขไฉกล่าวชมเกินไปแล้ว ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบด้วยท่าทีถ่อมตน ปรมาจารย์โอสถต้วนท่านอย่าได้ถ่อมตัวนักเลย ตอนนี้กระทั่งปรมาจารย์โอสถสองคนของนิกายยอมตะหลงวูเรายังอยากพบท่านยิ่ง พอชัยคงอวิกล่าวถึงจุดนี้มันก็ผายมือไปทางชายชราสองคนที่คอยท่าอยู่นานพลางแนะนำให้ต้วนหลิงเทียนรู้จัก ทั้งสองผู้ชรานี้เดิมทีเป็นปรมาจารย์โอสถที่กล่าวได้ว่าเป็นดั่งปรมาจารย์โอสถผู้ยิ่งใหญ่ของนิกายยอมตะหลงวูที่มักวางมาสูงส่งแต่บัดนี้ต่อหน้าต้วนหลิงเทียนก็แลดูสุภาพเรียบเรียบร้อยร้อยนัก ทั้งหมดก็เป็นเพราะต้วนหลิงเทียนสามารถหลอมโอสถหลัวเทียนได้แถมยังหลอมได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยปี ทว่าต้วนหลิงเทียนกล่าวสนทนากับปรมาจารย์โอสถทั้งสองของนิกายยอมตะหลงหวูได้ไม่ทันไร ผู้อาวุโสเหอซานประมุขไฉ พลันมีเสียงของสตรีที่คุ้นคุ้นหูนางหนึ่งดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งดึงความสนใจต้วนหลิงเทียนไปทันที จากนั้นก็หันหลังไปทันที และเพียงมองปราดเดียวต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังก้าวอาดอาดมาทางนี้และผู้ที่นำมาก็คือสตรีในชุดเขียวนางหนึ่ง ประมุขนิกายยาอมตะเชียนจีเจียนชิวหลัว สตรีในชุดเขียวที่เดินนำมาไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นประมุขนิกายยอมตะเชียนจีเจียนชิวหลัวนั่นเอง และก็เหมือนกันกับชัยคงอวีประมุขนิกายยาอมตะหลงหวูนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่เขาได้พบเจอกับเจียนชิวหลัว ในขณะที่เจียนชิวหลัวพาคนไปคารวะบรรพจารย์ทีอีกับชัยคงอวีต้วนหลิงเทียนก็เห็นคนรู้จักที่เดินมาในกลุ่มคนของนิกายอมตะเชียนจีเช่นกันไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นโจชูชิง ต้วนหลิงเทียนข้าได้ยินว่าลุ่ยหลัวไปหาเจ้าแล้วนอกจากนั้น เจ้ายังสมควรรู้จักนางแล้วว่าปิงเอ๋อเองก็มาเมืองเต๋าโอสถแห่งนี้เช่นกันใช่หรือไม่ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเห็นโจชูชิงอีกฝ่ายก็เห็นเขาเช่นกันนอนางยังส่งเสียงผ่านพลังมาถามเขาทันทีแล้วไฉนเจ้าถึงไม่ไปหาปิงเอ๋อเล่า กล่าวถึงท้ายประโยคน้ำเสียงของโจชูชิงก็แทบจะเป็นการตั้งคำถามกับต้วนหลิงเทียน หากเป็นก่อนหน้านี้ที่ไม่รู้ว่าต้วนหลิงเทียนหลอมโอสถหลัวเทียนได้ถึงต้วนหลิงเทียนจะไม่ไปหามู่หลงปิงนางก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะหากต้วนหลิงเทียนไปพบมู่หลงปิงชีวิตก็ย่อมตกอยู่ในอันตรายทันที เนื่องจากประมุขนิกายอมตะสือหังย่อมไม่มีวันปล่อยให้คนที่พรากความบริสุทธิ์ของมู่หลงปิงอย่างต้วนหลิงเทียนไปแน่นอน แต่ตอนนี้พอได้รู้ว่าที่แท้ต้วนหลิงเทียนเป็นถึงปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับสูงที่สามารถหอมโอสถหลัวเทียนได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยปี นางจึงรู้สึกว่าต้วนหลิงเทียนมีทุนรอนมากพอจะเผชิญหน้ากับประมุขนิกายอมตะสือหังแล้ว กระทั่งในความคิดของนางหากต้วนหลิงเทียนเลือกที่จะเปลี่ยนไปอยู่นิกายอมตะสือหังนิกายยอมตะสือหังก็ไม่น่าขัดข้องอะไรเรื่องที่จะส่งเสริมต้วนหลิงเทียนกับมู่หลงปิง ได้ยินคำจี้ถามของโจชูชิงต้วนหลิงเทียนเพียงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเฉยเมยข้ารู้ดีว่าควรทำอย่างไรยังไม่รบกวนให้แม่นางโจต้องมาบอก หลังกล่าวจบต้วนหลิงเทียนก็ละสายตาออกมาจากโจชูชิงทันที ปรมาจารย์โอสถต้วน ตอนนี้เองเจียนชิวหลัวประมุขนิกายยอมตะเชียนจีก็หันมามองต้วนหลิงเทียนอย่างกระตือรือร้นและดูสนิทสนมกว่าสองสามครั้งก่อนที่พบหน้ากันมาก ไฉนที่ท่าทีของเจียนชิวหลัวเปลี่ยนไปแบบนี้ก็เป็นเพราะเหตุผลเดียวกับไฉคงอวี นางได้รู้แล้วว่าต้วนหลิงเทียนคือปรมาจารย์หลอมโอสถอมตาระดับสูงที่สามารถหลอมโอสถหลัวเทียนได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นปรมาจารย์หลอมโอสถระดับสูงที่หลอมโอสถหลัวเทียนได้โดยที่ยังมีอายุไม่ถึงร้อยปี ปรมาจารย์โอสถเช่นนี้ได้รับเพลิงอมตะระดับสูงสุดมาเมื่อใดอนาคตย่อมไร้ขีดจำกัด หากไม่มีเหตุจำเป็นพวกมันก็มีแต่อยากผูกมิตรกับปรมาจารย์โอสถเช่นนี้มากกว่าล่วงเกิน ประมุขเจียน ต้วนหลิงเทียนทักตอบด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นเจียนชิวหลัวก็แนะนำปรมาจารย์ไม่กี่คนที่มาเข้าร่วมมารสมัชชาเต๋าโอสถครั้งนี้ให้ต้วนหลิงเทียนรู้จัก และปรมาจารย์โอสถทั้งสาม ของนิกายยอมตะเชียนจีก็ไม่ต่างอะไรจากปรมาจารย์โอสถของนิกายยอมตะหลงหวูเลยต่อหน้าต้วนหลิงเทียนกลายเป็นแลดูเรียบเรียบร้อยร้อยมากสุภาพทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนแปลกใจก็คือ หนึ่งในสามปรมาจารย์โอสถของนิกายอมตะเชียนจีนั้นกลับเป็นหญิงชราที่ดูแก่ง่อมผอมแห้งคล้ายอ่อนแอเกินต้านลมทว่าตอนนี้อีกฝ่ายแลดูคึกคักกระปรี้กระเปร่าเหลือเกิน ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนทักทายสอทนากับปรมาจารย์โอสถทั้งสามของนิกายอมตะเชียนจีตามมารยาทนั้นเอง พลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังต้วนหลิงเทียนเสียงฟังแล้วยังแลดูถือดีวางท่าไม่น้อย เจ้าหน้าหรือคือต้วนหลิงเทียนหัวหน้าปรมาจารย์โอสถของนิกายยอมตะไทอีแห่งพื้นที่รกร้าง เสียงนี้ไม่คุ้นหูต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อยเขาเลยมั่นใจว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายสมควรเป็นคนแปลกหน้า ยิ่งไปกว่านั้นน้ำเสียงถือดีของมัน ฟังแล้วคล้ายใต้ฟ้านี้มันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจอะไรมันหลังชะงักไปชั่วคราวก็หันไปกล่าวกับปรมาจารย์โอสถทั้งสามของนิกายอมตะเชียนจีสืบต่อ ทว่าปรมาจารย์โอสถทั้งสาม ของนิกายยอมตะเชียนจีกลับไม่กล้าพูดอะไรต่อแม้ครึ่งคำ เพราะทันทีที่พวกมันเหลือบไปเห็นเจ้าของเสียงที่กล่าวทักต้วนหลิงเทียนลูกตาของพวกมันก็หดหยีเล็กลงคล้ายได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้พวกมันหวาดกลัว ปรมาจารย์โอสถต้วนนี่คือตถาคตของนิกายอมตสรานรม หนึ่งในปรมาจารย์โอสถของนิกายอมตะเชียนจีนกล่าวเตือนต้วนหลิงเทียนด้วยการส่งเสียงผ่านพลัง ตถาคต สีหน้าต้วนหลิงเทียนยังไม่เปลี่ยนนอเพียงส่งเสียงถามกลับว่ามันคือตำแหน่งอะไร เขาเคยได้ยินเรื่องของนิกายอมตสรานรมมาแล้วกระทั่งยังได้หลงเข้าไปยังโลกใบเล็กของยอดฝีมือขอบเขตราชาอมตะของนิกายอมตสรายมจนได้มีสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับมู่หลงปิง อย่างไรก็ตามนี่นับเป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้ยินคำว่า ตถาคต มิว่าผู้ใดก็ตามที่ได้รับตำแหน่งตถาคตจากประมุขนิกายยอมตสรานรม ก็คือว่าที่ประมุขคนต่อไปของนิกายอมตสรานรม ปรมาจารย์โอสถของนิกายยอมตะเชียนจีคนเดิมยังคงกล่าวส่งเสียงผ่านพลังตอบกลับ ที่แท้เป็นตถาคตของนิกายอมตสรานมะนี่เองมิทราบท่านมหาปรมาจารย์โอสถต้วนเพราะเหตุใดหรือ พอเห็นว่าบรรยากาศเริ่มกลายเป็นอึดอัดเล็กน้อยหลังต้วนหลิงเทียนไม่สนใจคำทักของตถาคตเหอซานบรรพจารย์ไทอีจึงกล่าวออกมาเพื่อสลายบรรยากาศอึดอัดทันที ถึงแม้บรรพจารย์ไทอีจะกล่าวออกไปเพื่อไว้หน้าตถาคตของนิกายอมตสรานรมแต่น้ำเสียงก็ยังสงบเฉยเมยเหมือนกับตอนที่กล่าวคำกับนายน้อยนิกายอมตสวรรค์ลี้ลับ เพราะไม่ว่าจะอย่างไรมันก็คือบรรพจารย์ไทอียอดฝีมือขอบเขตขุนนางอมตะแปดชะตาตัวแทนของนิกายยอมตะไทอีทั้งนิกาย อีกฝ่ายก็แค่รุ่นเยาว์จากขุมพลังที่เหนือกว่าเท่านั้นยังไม่มีคุณสมบัติมากพอให้มันต้องโค้งงอ แต่จะอย่างไรอีกฝ่ายก็มีฐานะสูงส่งในนิกายอมตสรานรมยังเป็นว่าที่ประมุขคนต่อไปของนิกายอมตสรานรม ท้ายที่สุดแล้วอีกฝ่ายก็คือตถาคตตัวตนที่ถูกกำหนดให้เป็นประมุขของนิกายอมตสรานรมคนต่อไป ด้วยฐานะดังกล่าวมันยังต้องไว้หน้า ตถาคตของนิกายอมตสรานรมมาในชุดหลวงจีนจีวรสีเงินนอกเหนือจากรอยแผลปานโดนทูบจี้เก้าจุดบนศีรษะและหว่างคิ้วของมันยังมีไฝแดงเม็ดเขื่องเม็ดหนึ่ง และตถาคตผู้นี้หากมีผมเข้าหน่อยก็จัดได้ว่าหน้าตาหล่อเหลาเอาเรื่อง อย่างไรก็ตามสีหน้าแววตาของตถาคตหนุ่มผู้นี้ช่างแลดูถือดีจองหองเหลือเกินทำราวกับมันไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตาทีท่าเย็นชาปานจะผลักไสผู้อื่นให้ห่างไกลออกไปนับพันลี้ เจ้าคือขุนนางอมตะแปดชะตาของนิกายยอมตะไทอีงั้นสิ พอเสียงบรรพจารย์ไทอีดังขึ้นตถาคตหนุ่มก็หันไปมองบรรพจารย์ไทอีพลางกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงดูแคลน เป็นข้าเหอซาน ถึงแม้บรรพจารย์ไทอีเองจะเคยได้ยินคำร่ำลือถึงตถาคตผู้นี้มาบ้างแล้วแต่นี่นับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นอีกฝ่ายตัวเป็นๆพอเห็นอีกฝ่ายเรียกหามาห้วนห้วนไร้สำคัญว่าเสียงบรรพจารย์ไทอีจึงเปลี่ยนเป็นเย็นลงเล็กน้อย เจ้ารีบจัดการเรื่องนี้เสียให้ต้วนหลิงเทียนผู้นี้ออกจากนิกายยอมตะไทอีของเจ้า แล้วมาเข้าร่วมกับนิกายอมตสรานรมของข้า ตถาคตหนุ่มของนิกายอมตสรานรมกล่าวออกมาห้วนห้วนแน่นอนว่าเจ้าจะปฏิเสธก็ได้แต่ผลจากการที่เจ้าปฏิเสธก็มีแต่จะแสหาความอัปยศให้ตัวเองเท่านั้น เช่นนั้นก่อนจะตอบเจ้าก็คิดให้มันดีๆหลังกล่าวจบตถาคตหนุ่มก็มองจ้องบรรพจารย์ไทอีสายตายังไม่ขาดความคุกคาม ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตาม ได้ยินวาจาเอาแต่ใจของตถาคตหนุ่มที่มากไปด้วยคำขู่บรรพจารย์ไทอีกลับระเบิดเสียงหัวเราะออกมายังหัวเราะอยู่นานกว่าจะหยุด เจ้าหัวเราะอันใด เห็นดังนั้นสีหน้าของตถาคตหนุ่มก็เริ่มเปลี่ยนจากจองหองถือดีมากคุกคามเป็นมองจ้องด้วยสายตาอำมหิตเยียบเย็นเต็มไปด้วยจิตสังหาร หลังจากมันถามไปไม่ทันไรบรรพจารย์ไทอีก็หยุดหัวเราะขณะเดียวกันก็เหลือบมองไปทางตถาคตของนิกายอมตสรานรมด้วยสายตารังเกียจพลางกล่าวออกไปเบาๆว่า หากไม่ใช่เพราะมีคนบอกว่าเจ้าคือตถาคตของนิกายอมตสรานรมข้ามิอาจเชื่อได้จริงๆที่แท้คนของนิกายอมตสัญญำต้องสายตาย่ำแย่ถึงเพียงใด ถึงได้เลือกให้เจ้าขึ้นเป็นตถาคต ทุกวันนี้ถึงนิกายยอมตะไทอีของข้าจักไม่แข็งแกร่งเท่านิกายยอมตะสรานรมของพวกเจ้า แต่ในหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้นิกายยอมตะไทอีข้าก็ถือว่ามีศักดิ์ศรีทัดเทียมกับนิกายอมตะสรานรมเจ้า ในแง่ลำดับอาวุโสข้าสูงกว่าเจ้าไม่รู้กี่รุ่น เจ้าเห็นข้าไม่เคารพไม่ว่าแต่เจ้ากลับยังกล่าวคำข่มขู่ข้า เจ้าคิดว่าข้าจักสนใจคำขู่ของเจ้าหรือไม่ กล่าวถึงจุดนี้ บรรพจารย์ไทอีก็เหลือบมองตถาคตด้วยสายตาเหยียดหยามมุมปากยังยกยิ้มเย้ยหยันขึ้น สำหรับนิกายอมตสรานรมแน่นอนว่ามันยังต้องยำเกรง แต่กับตถาคตหนุ่มผู้นี้มันไม่แยแส เจ้า ในขณะที่สีหน้าตถาคตหนุ่มเริ่มกลายเป็นแดงก่ำเพราะมีโมโหจากวาจาของบรรพจารย์ไทอีและกำลังจะระบายโทสะออกมานั้นเอง เสียงหนึ่งอันเต็มไปด้วยกลิ่นอายพลังไม่ใช่ชั่วพลางดังขึ้นด้วยความเอ็นดูตามใจฟ่านเอ๋อไฉนเจ้าถึงรีบมาที่นี่คนเดียวเล่า ผู้ที่มาพร้อมกับเสียงดังกล่าวก็คือหลวงจีนอันมีรูปลักษณ์เป็นชายวัยกลางคนสวมใส่จีวรสีทองใบหน้าเกลี้ยงเกลาปานหยกสลานำกลุ่มคนห้าคนเดินเข้ามา และในบรรดาห้าคนที่เดินตามหลังก็มีหลวงจีนชราแค่คนเดียวส่วนอีกสี่คนมาในชุดทั่วไปไว้ผมเผ้าไม่คล้ายผู้ออกบวช สิบในสิบไม่พ้นทั้งสี่คนนี้สมควรเป็นอาคันตุกะของนิกายอมตสรานรมปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะ สำหรับหลวงจีนคนเดียวที่ละดูชราแล้วนั้นการที่ติดตามคนของนิกายอมตสรานมะมายังเมืองเต๋าโอสถแห่งนี้ได้ไม่พ้นต้องมีฐานะไม่ใช่ชั่วแน่นอน ท่านอาจารย์ พอเห็นกลุ่มคนของนิกายอมตสรานรมเดินเข้ามา สีหน้าเย่อหยิ่งจองหองมากโทสะของตถาคตหนุ่มก็หายไปถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้ม พอโพล่งทักผู้มาใหม่ด้วยรอยยิ้มเสร็จมันก็ก้าวอาดอาดไปหาผู้มาใหม่ทันที หลังจากนั้นคณะของนิกายอมตสรานรมก็เดินเข้ามาทางกลุ่มคนของนิกายยอมตะไทอีนิกายยอมตะหลงหวู่และนิกายยอมตะเชียนจี คารวะอาวุโสหลี่อัน อาวุโสหลี่อัน พอกลุ่มคนของนิกายอมตสรานรมเดินเข้ามาประมุขของนิกายอมตะหลงหวู่และประมุขของนิกายอมตะเชียนจีนก็เร่งกล่าวคารวะทักทายหลวงจีนวัยกลางคนที่เดินนำหน้าออกไปทันที ขณะกล่าวคำทักทายน้ำเสียงที่ทั้งข้องทั้งคู่ฟังดูให้ความเคารพมากกว่าตอนที่ทักทายบรรพจารย์ไทอีเสียอีก เหอซานเจ้ายิ่งอยู่ไปยิ่งเหลวไหลแล้ว คิดว่าวางอำนาจต่อหน้ารุ่นเยาว์ได้นั้น มันยิ่งใหญ่มากนักหรือ หลวงจีนวัยกลางคนพยักหน้าให้เจียนชิวหลัวกับไฉคงอวีเบาๆเป็นการทักทายจากนั้นก็หันไปมองกล่าวกับบรรพจารย์ไทอี ศิษย์พี่หลี่อัน พอเห็นหลวงจีนวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้นสีหน้าของบรรพจารย์ไทอีก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมทันใดและพอได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายมันก็ได้แต่หัวเราะเบาๆที่แท้ตถาคตผู้นี้กลับเป็นศิษย์ของท่านนี่เอง หืม ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนที่กำลังหันมองสำรวจคนของนิกายอมตสรานรมอยู่ก็หันกลับมาทันที เขาอยากรู้อยากเห็นนัก ว่าใครกันที่ทำให้บรรพจารย์ไทอีต้องกล่าวด้วยน้ำเสียงนอบน้อมแบบนี้ จนถึงตอนนี้กล่าวได้ว่าเขาก็เพิ่งจะได้พบเจอกับคณีถ้าบรรพจารย์ไทอีจำต้องลดศีรษะลง ไม่ว่าจะเจอกับนายน้อยของนิกายอมตสารลี้ลับหรือตถาคตของนิกายอมตสรานรมบรรพจารย์ไทอีก็ไม่ลดท่าทีแม้แต่น้อย และพอต้วนหลิงเทียนหันกลันกลับมามองผู้นำกลุ่มคนนิกายอมตสรานมาอันเป็นหลวงจีนวัยกลางคนดูหน้าตาไม่ธรรมดานั่นเขาพลันพบว่าในแววตาอีกฝ่ายได้ฉายความเยียบเย็นไร้แยแสออกมาทำให้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงอันตรายทันที หลี่อัน ดูเหมือนปรมาจารย์โอสถซือถูจะเคยพูดถึงชื่อนี้มาก่อนใครแล้วนะ ระหว่างเดินทางจากกานิก้ายอมตะไทอีมายังเมืองเต๋าโอสถของพื้นที่แห้งแล้งต้วนหลิงเทียนก็ได้รับทราบเรื่องราวต่างๆของนิกายอมไต่ในหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้จากซือถูหมิงทั้งยังได้ฟังข้อมูลคร่าวๆของยอดฝีมือระดับแนวหน้าของแต่ละนิกายอีกด้วย ใช่แล้ว หลี่อันคนนี้ไม่ใช่ปรมาจารย์โอซือถูกเล่าว่ามันคือยอดฝีมืออันดับหนึ่งภายใต้ตัวตนขอบเขตขุนนางอมตะสิบทิศของหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้หรือไร หลี่อันคนนี้มันเป็นคนแข็งแกร่งที่สุดใต้ขุนนางอมตะสิบทิศของหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้สุดยอดฝีมือขอบเขตขุนนางอมตะเก้าตำหนัก หลังย้อนนึกได้พักหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็นึกออก หลี่อันคนนี้เป็นหนึ่งในสองบรรพบุรุษของนิกายอมตสรานรมและได้รับการยอมรับว่าเป็นขุนนางอมตะเก้าตำหนักที่แข็งแกร่งที่สุดในหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนบรรพบุรุษอีกคนของนิกายอมตสรานรมก็คือขุนนางอมตะสิบทิศของนิกายอมตสรานรมยังเป็นขุนนางอมตะสิบทิศเพียงคนเดียวของนิกายอมตสรานรม เหอซาน หากเมื่อครู่ข้าได้ยินไม่ผิดดูเหมือนเจ้าจะมีความเห็นไม่ดีเกี่ยวกับคนที่เลือกฟ้านเอ๋อให้เป็นตถาคตของนิกายยอมตสรานำเรางั้นหรือ ข้าขอบอกเจ้าไว้ตรงนี้ผู้ที่เลือกฟ้านเอ๋อให้เป็นตถาคตของนิกายอมตสรานรมคือข้าหลี่อัน แต่เมื่อครู่เจ้ากล่าวว่าข้าสายตาย่ำแย่งั้นหรือ เจ้าหมายความว่าวิสัยทัศน์ขอเจ้าเลิศล้ำนักหรือ หลวงจีนวัยกลางคนของนิกายอมตสรานรมหนึ่งในสองบรรพบุรุษของนิกายอมตสรานรมพอเดินเข้ามาใกล้กลุ่มคนของนิกายยอมตะไทอีมันก็เริ่มกล่าววาจาออกมาเสียงเย็นฟังแล้วท่าทางจะมีโมโหหนัก ศิษย์พี่หลี่อันข้า ในขณะที่บรรพจารย์ไทอีคิดกล่าวคำอธิบายอะไรบางอย่างออกไป ฟู ทันใดนั้นเองคลื่นพลังอันน่าพรั่นพรึงขุมหนึ่งก็พวยพุ่งพุ่งออกไปจากร่างหลี่อัน และก่อนที่คนส่วนใหญ่จะทันได้รู้สึกตัวคลื่นลมรุนแรงจากการเคลื่อนไหวของพลังขุมนี้ก็ตกกระทบใบหน้าผู้คนแล้ว แม้คลื่นลมที่ตกกระทบทุกคนจะรุนแรงไม่น้อยแต่ทุกคนในที่นี้ก็ไม่ใช่ชนชั้นอ่อนได้ไร้พลังไม่ได้บาดเจ็บอะไรเพียงแค่ชุดเสื้อผ้าผมเผ้าปลิวสะบัดวุ่นวายไปเท่านั้น พลังอันร้ายกาจนัก ด้วยเพราะด่านพลังฝึกปรือแตกต่างความเร็วในการลงมือย่อมว่องไวสุดที่ต้วนหลิงเทียนจะตอบสนองใดได้ทันรู้ตัวอีกทีการลงมือดังกล่าวก็บรรลุผลไปแล้วเรียบร้อย โอย และตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็พลันได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดออกมา พอหันไปมองตามเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆก็พบว่าบรรพจารย์ไทอีได้ยกมือหนึ่งกอบกุมดวงตาเอาไว้ ตามร่องนิ้วมือยังปรากฏโลหิตไหลแทรกออกมาชุ่มโชก ขอบคุณศิษย์พี่หลี่อันที่ยั้งมือ และพอบรรพจารย์ไทอีลดมือลงมาประสานกล่าวคำขอบคุณต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆจึงพบว่าตอนนี้ตาซ้ายของบรรพจารย์ไทอีได้แหลกและหลั่งโลหิตออกมาอย่างน่าสยดสยองเกรงว่าดวงตาข้างนี้คงมืดบอดไปแล้ว เมื่อฟังจากคำขอบคุณของบรรพจารย์ไทอีก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อครู่เป็นหลี่อันลงมือทำลายตาซ้ายของมันทิ้งไป จังหวะนี้แม้จะได้ยินคำขอบคุณหลี่อันที่ยั้งมือของบรรพจารย์ไทอีแต่ต้วนหลิงเทียนก็สามารถรับรู้ได้ถึงโทสะอารมณ์ที่ฉายขึ้นมาจากส่วนลึกในดวงตาขวาของบรรพจารย์ไทอีชัดเจนอ ล้อกันเล่นหรือไร เป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งเมื่อถูกผู้อื่นทำลายดวงตาข้างหนึ่งจนมืดบอดแล้วยังจะมีหน้ามาขอบคุณอีกฝ่ายที่เมตตาจากใจจริง เห็นได้ชัดว่าบรรพจารย์ไทอีกเล่าออกมาแบบนี้เป็นเพราะคำนึงถึงสถานการณ์เฉพาะหน้าและได้แต่ยอมลดท่าทีลงเท่านั้นหาไม่แล้วเกรงว่าหลี่อันคงไม่ปล่อยไปง่ายๆทำลายลูกตาเจ้าข้างหนึ่งนับว่าข้าเมตตาเจ้ามากแล้วหลี่อันกล่าวออกเสียงเรียบ แต่ต้นจนจบคล้ายมันเพิ่งลงมือทำเรื่องไร้สำคัญ นี่น่าเหรอ พลังอำนาจสะกดของขุนนางอมตะเก้าตำหนัก พอเห็นบรรพจารย์ไทอีขุนนางอมตะแปดชะตาของนิกายอมตะไทอีไม่กล้าแม้แต่จะผายลมต่อผู้ที่ทำลายลูกตาไปข้างต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจยับยั้งจากขุนนางอมตะเก้าตำหนักชัดเจน เป็นธรรมดาว่าต้วนหลิงเทียนยังรู้ดีอีกว่าที่ไฉนบรรพจารย์ไทอีถึงกับยอมลดท่าทีขนาดนี้เป็นเพราะหลี่อันที่ว่าไม่เพียงเป็นขุนนางอมตะเก้าตำหนักธรรมดาธรรมดาแต่อีกฝ่ายยังได้ยอมรับจากทุกคนในหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงที่ผ่านมาในหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ยังมีคำพูดหนึ่งดังกระชอน ว่าใต้ขอบเขตขุนนางอมตะสิบทิศหลี่อันคือยอดฝีมืออันดับ หนึ่ง นี่คือพลังยับยั้งสะกดข่มของยอดฝีมือในโลกที่ผู้เข้มแข็งเป็นใหญ่ ถึงแม้เบื้องหลังนิกายยอมตะไทอีอาจมียอดฝีมือเร้นกายลอบคุ้มครองอย่างลับๆแต่ตราบใดที่นิกายไม่เผชิญกับเพศภัยล่มสลายยอดฝีมือเช่นนั้นย่อมไม่คิดเคลื่อนไหวส่งเดช นอกจากนั้นใครมันจะไปรู้ว่านิกายอมตะสรานรมใช่มียอดฝีมือเช่นนั้นเร้นกายอยู่ด้วยหรือไม่ เช่นนั้นจึงเกิดเป็นฉากนี้ขึ้นมาบรรพจารย์ไทอีที่แม้จะโดนหลี่อันทำลายลูกในตาไปข้างหนึ่งก็ยังต้องกล่าวขอบคุณหลี่อันที่เมตตา